Black Gold Entertainment ภายใต้บริษัทไทยเจียระไนกรุ๊ปจำกัด ผู้ผลิตสื่อภาษาจีนในประเทศไทย ร่วมมือกับแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของจีน จัดงานประกาศรางวัลไทย Chinese Black Gold ดูหยิน Contest ไทยฮิตจีนฮอต 2020 เพื่อก้าวสู่การเป็นเน็ตไอดอลไทยที่ผลิตผลงานสุดสร้างสรรค์ รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันในครั้งนี้นะคะก็จะให้โชว์ถึงศักยภาพของวัยรุ่นไทยนะคะแล้วก็ความที่สนใจแล้วก็ยังคิดถึงประเทศไทยของชาวเน็ตจีนด้วยค่ะก็จะเห็นถึงในส่วนของยอดวิวแล้วก็ยอด follower ที่พุ่งกระฉูดขึ้นมาในเวลาอันสั้นประมาณเดือนกว่าเองค่ะค่ะคิดว่าจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นค่ะเพราะว่า คนที่เข้ารอบ10คนสุดท้ายนะคะ ยอด follower ของเขาเนี่ยก็คือเริ่มที่จะขึ้นในช่วง ประมาณครึ่งเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็จะเห็นว่าเขาจะเริ่มมีกลุ่มแฟนคลับ เข้ามาแล้วก็กลุ่มแฟนคลับก็จะเริ่มมีถามถึงเรื่องราวของประเทศไทยถามว่าเอ๊ะเราอยากจะไปหาเธอจังเลยแต่ว่าเสียดายว่าตอนนี้ยังไปไม่ได้ก็คือเราก็ จะเห็นว่าที่ทางคนเข้ารอบนะคะก็จะมีถ่ายถึง สถานที่ท่องเที่ยวถ่ายถึงอาหารไทยถ่ายถึงพัทยาภูเก็ตก็จะมีคนที่คอมเมนต์มาว่าอ๋อที่นี่ฉันเคยไปนะอ๋อตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะไปกินให้ได้จะไปให้ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นตั้งแต่เราออกแบบงานนี้อยู่แล้วค่ะซึ่งตอนนี้เราก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในงานนี้ในโปรเจกต์นี้มากค่ะเราเชื่อว่าจะมีในครั้งต่อไปนะคะแล้วก็คนที่เข้ารอบ10คนสุดท้ายนะคะถึงแม้ว่า ค่ะโทษค่ะค่ะขอบคุณค่ะคนที่เข้ารอบ10คนสุดท้ายถึงแม้ว่า จะมีลำดับหรือว่า follower ที่ยอดแตกต่างกันไปนะคะแต่เราก็เชื่อว่า แต่ละคนก็มีความเหมาะสมในการที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ประเทศไทยในหลายๆรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นมิตรของประเทศของคนไทยเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนไทยหรือว่าเรื่องของการ แนะนำสิ่งดีๆของไทยเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันซึ่งเราคิดว่าทางทีมงานของเราก็จะ ค่อนข้าง ค่อยๆที่จะบ่มเพาะเข้าไปแล้วก็ใส่ความเป็นครีเอทีฟใส่ความรู้ ในส่วนของรสนิยมของชาวเน็ตจีนว่าให้เขารู้ว่าจะทำแบบไหนจะทำคอนเทนต์แบบไหนจะมีคนที่ติดตามเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็จะได้ tie-in สิ่งดีๆของประเทศไทยเข้าไปในคลิปของพวกเขาได้ด้วยค่ะก็คือในไอดอลถ้าไม่มีต้นสังกัดนะคะหรือว่าไม่มี ทิศทางที่ชัดเจนว่าเขาอยากจะโตไปในทางไหน อยากจะทำโตเฉพาะในประเทศไทย หรือว่าอยากจะเป็นในตลาดอินเตอร์เนี่ยอันนี้จะสำคัญมาก เพราะว่าจะเป็นการที่เริ่มต้น character ของคนนี้ หรือว่าเริ่มต้น character ของ IP หรือ Account ตัวนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าหลาย Account เนี่ยจะไม่ใช่คนเดียวกัน จะมาเป็นกลุ่ม จะมาเป็น มาเป็นคู่ก็มี ซึ่งอันนี้เนี่ยการตั้ง character มันจะสำคัญมาก ซึ่งอันนี้จะเป็นหน้าที่ของบริษัท MCN ในการที่ตั้งทิศทางให้กับทางน้องๆเหล่านี้ แล้วก็ หาสิ่งที่เป็นความร่วมมือทาง commercial ให้ธุรกิจนี้ให้น้องเหล่านี้เนี่ยสามารถทำงานได้โดยที่ไม่ห่วง สามารถทำงานได้โดยที่มีรายได้ต่อไปได้ค่ะ บางคนนะคะที่คิดว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์ มี สิ่งที่อยากจะโชว์ให้โลกเห็นนะคะ มีความดีงามมีที่เป็นความเป็นคนไทยอยู่ในใจ แล้วก็อยากจะเป็นพรีเซนเตอร์ของคนไทยเนี่ยสามารถที่จะติดต่อกับเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าคนจะมีความสามารถทางด้านเต้นร้อง การแสดงหรือแค่หน้าตาดี <laughs> แต่ว่าอยากจะเรียนรู้เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกับเราได้ค่ะ แล้วก็ ทาง Black Gold Entertainment ของเราได้ค่ะ แล้วทางทีมงานก็จะช่วยพิจารณาให้ในส่วนของตัวนี้ค่ะ